สวัสดีค่ะ บุษบาธรรมประสามจ้า อันใช้โสมแดงนะกับอันต้นยางนะน้ำยางได้หลายเด้อ
น้ำยางได้หลาย
น้ำยางกระนิ่มพร้อม อันต้นยางนิ่ม
ค่ะ
เพราะว่าอันค่อยมาขลุ่นนะน้ำยางมันจะหลายกว่าเก้านะ
โอ
มัน้จะข้นกว่าน้ำยางนะ
ค่ะ อืม
ซีดมาซีดเธอแล้วเพราะว่าอัน15
สี่เถือ
มื้อซีดเธอหนึ่ง
อืม
มีได้ซีดดูดอก
ค่ะ
มันก็ประหยัดต้นทุน
แล้วต้น
เพราะว่าไซปุ๋ยกะมีได้ไซหลายปุ๋ยกะ
เราเฮ็ดให้น้ำยางเพิ่ม
จ้าน้ำยางเพิ่ม
ค่ะเราต้นยางเนี่ยค่ะเมื่อก่อนเนี่ยใบต้นยางเป็นจังซี่บ่เอ่ย
โบมันเหลืองๆอยู่นี่เขียว
เหลืองๆ เนี่ยค่ะ นี่เขียวค่ะ นี่แหละผลงานของโสมแดงอะมิโนนะคะเนาะใส่กับหน้ายางเนื้อนิ่ม
จ้า เนื้อนิ่ม
จากที่กรีดจักเท่าไหร่คะเมื่อก่อนเนี่ยค่ะบริษัทโสมแดง
ไม้แต่ก้อนก็ 6-7 มีดเดี๋ยวนี้ก็เหลือ4 มีดเต็มโป๊ะ
โอ้เหลือสี่มีดเต็มโปะแล้ว
จ้า
ยางได้เพิ่มแม่นบ่คะ
เพิ่มอย่างนะ
เราถามเนี่ยค่ะ มั่นใจโสมแดงอะมิโนมากหน่อยส่ำใดคะ
อุ้ยเต็มร้อยเลยเพื่อจะซื้อไปใช้ได้การโลเดอร์
ค่ะ โอ้ ค่ะโอ้
น้ำยางกับน้ำหนักดี
ค่ะ อืม ฝากผู้อยากใส่โสมแดงเนี่ยค่ะกับต้นยาง
ประทับใจเลยเด้อฮะ
ฝากเนี่ยค่ะ
ฝากอันพ่อแม่พี่น้องเด้อเพื่อต้องการโสมแดงนะ ไปเกี่ยวกับยางพวกอันอ้อยพวกมันพวกเพลือนะ มันจะได้อันผลผลิตหลายเด้อลดต้นทุนพร้อม
ค่ะ เนื้อยางนี่จักไรคะ สวนยางเนี่ยค่ะ10 ไร่ปะ
10 ไร่
ค่ะ เนาะก็ต้องขอขอบคุณเนาะข้อมูลจาก พี่บุษบาเนาะอยู่คำสะอีจังหวัดมุกดาหารแม่นบ่คะปลูกยาง10ไร่ปลูกระยะมาเป็นจักปีละคะ
จ้า 9 ปีจ้า
9 ปีเนาะจากเกษตรกรที่มั่นใจโสมแดงเนาะก็ต้องขอขอบคุณมื้อนี้เนาะขอบคุณเกี่ยวกับโสมแดงโสมแดง
สม
รู้จัก
จากไม่รู้จน
ไม่รู้จน ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
ใครรู้จักเราคนนั้นโชค
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ